เชฟทำเมนูตามสั่งคือ
เป็นปอเปี๊ยะห่อกล้วยครับแล้วก็จุ่มกับช็อกโกแลต
อ๋อมาดูเมนูนะครับพร้อม ร้านคุณมีไหมแบบนี้
จริงๆที่ร้านไม่ได้ขายครับแต่ว่าเป็นเหมือน
ไม่ขาย
snack ที่เอาไว้ทำกินเอง
อ๋อ
ใช่
ไม่น่าเชื่อเลย ที่ร้านแถวอยุธยาทำกินเองแบบนี้ด้วย
นั่นน่ะสิฮะ
เอาไว้ทำกินเองที่บ้านครับแต่ว่าแบบไม่ได้มีขายที่ร้าน
อะไร ทำไงไหนเชฟทำไง
วันนี้ก็เหมือนสาธิตปอกกล้วยเฉยๆ
ปอกกล้วย
ฮะ
ไอ้เบส
เฮ้ยต้นนะ
เบส
ปอกกล้วยต้องสาธิตก็ได้
ทุกคนเป็นฮะ
ไอ้เบส
กล้วยที่เราจะมาทำครับก็คือเป็นกล้วยหอม
กล้วยหอม
ใช่ ครับเดี๋ยวขออนุญาตทำเลยแล้วกันนะครับ
เชิญฮะ
ใช่
อ๋อต้องหั่น หัว ท้ายก่อนเหรอฮะ
ก็ใช่ครับ นี้ทีมงานบีบมาให้เป็นการหั่นอย่างเดียวครับ
ใช้คำว่าทีมงานบีบมา
ใช่
มันต้องบางหนาขนาดไหน
แล้วแต่เราชอบเลยครับแต่ว่าถ้าที่ผมทำมันจะเป็น
เอ๊ะเหมือนจะไม่เท่ากัน
ที่ผมทำมันจะเป็นหั่นเป็นแว่นๆแต่ว่าไม่หนามาก
พี่พูดได้ไหมพี่พูดได้ไหม
ได้ครับ
ว่า
พ่อพี่ที่เป็นอัลไซเมอร์ก็ทำแบบนี้ได้
แต่ว่าจะแบบไม่อยากให้หนามากครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปห่อแล้วอ่ะแป้งมันจะไม่ติดกัน
แต่เขาก็หั่นเท่ากับอันนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยดูดีว่ะ
แล้วช็อกโกแลต
ดูดีนี่คืออะไรคะ
ทำเองไหมฮะ
ช็อกโกแลตก็ทำเองครับเพราะว่า
ไม่มีทางนี่คือเฮเซลนัทที่ซื้อจากนูเทลล่า
เท เองกับมือเลย ใช่ครับ
เทเองกับมือ
ใช่ครับ
โอ้ไอ้เบส
มา การปอกและหั่นกล้วยของเชฟเบสง่ายเหมือนสำนวนปอกกล้วยเข้าปากเลยใช่ไหมล่ะครับและแบบนี้นักชิมของเราจะว่ายังไงกันบ้างก็ต้องไปดูตอนชิมกันล่ะครับ
รอด้วย
แนวคิดเอามาทำก็โอเค
แนวคิดคือเขาไม่ได้คิดทีมงานของ Workpoint เป็นคนคิดให้
คุณให้เกียรติเขาด้วยฮะเพราะฉันนั่งโต๊ะนี้
ฉันพูดว่าให้เกียรติเขาใช่ไหมฉันพูดได้คำหนึ่งเลยว่า
ว่า
ซวยค่ะ
อ่ะไม่รู้ เก๋ดีนะคุณผู้ชมจริงเอาไปทำในหนึ่งในเมนูของร้านคุณได้เชฟจริงทำเองเชฟปลอมทีมงานทำให้
ได้